สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีตอนบ่ายนะคะ ตอนบ่ายกี่โมงแล้วก็ไม่รู้ น่าจะประมาณบ่ายสองบ่ายสาม กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาทำงานต่อตอนบ่าย ฟันละมันเหมือนเดิม จะเอาเข้าใกล้นิดนึง เพราะว่า เสียงเวลาทำคลิป เสียงจะเบา วันนี้นะคะ จะมาเล่านิทาน วันนี้ยายทู่ขอนำเสนอ นิทานปรัมปรา นิทานที่เป็นตำนาน นิทานเรื่องนี้นะคะ เป็นนิทานที่แม่ของแม่แหลมอะ เล่าให้ฟังพอดีนึกขึ้นได้ ก็เลยจะเอามาเล่าต่อให้ทุกคนฟัง เป็นนิทานเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อตั้งแต่ นานมาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าอ้างอิงมาจากเรื่องจริงหรือเปล่า หรือว่า มันเป็นแค่เรื่องเล่า อันนี้ไม่มีอะไรพิสูจน์นะคะ แม่แม่ของแม่แหลมอะเล่าให้ฟัง แม่แหลมก็เลยเอามาดัดแปลง เอามาดัดแปลงเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ แต่เค้าโครง เค้าโครงมีจากเรื่องราวที่ที่แม่เคยเล่าให้ฟัง มันเป็นเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ การละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว นานมากนะคะ มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง อยู่ณ หุบเขาอันไกลโพ้น คืออยู่ห่างไกล คำว่าเมืองสมัยแต่ก่อนไม่น่าจะมี หมู่บ้านแห่งนี้ก็อยู่กลางป่ากลางเขาแล้วก็มีความเชื่อ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านขนาดกลาง ไม่ใช่หมู่บ้านขนาดใหญ่ หมู่บ้านขนาดกลาง มีคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ มากพอสมควร และหมู่บ้านแห่งนี้ ก็มีประเพณีสืบต่อกันมา สืบต่อกันมาเรื่อยๆ คือการบูชาเจ้าปู่ การบูชาของ ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ก็คือ จะต้อง นำเด็ก ในแต่ละปี ก่อนจะถึงหน้าฝน จะต้องนำเด็ก ไปบูชา บูชาเจ้าปู่ เป็นความเชื่อที่เชื่อกันว่า ถ้านำเด็กไปบูชาเจ้าปู่แล้ว หมู่บ้านจะมีแต่ความสงบร่มเย็น จะไม่เกิดอาเพศ จะไม่เกิดเพศภัยอะไรต่างๆ สืบต่อกันมาเป็นเวลานาน ในแต่ละปีแต่ละปี จะต้องหมุนเวียนกัน ครอบครัวไหนที่มีเด็ก จะต้องถูกนำไปบูชา บูชาก็คือ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณ มันคือนิทานค่ะ บูชาก็คือ เหมือนบูชายัญ คือเอาเด็ก เข้าไปในกองไฟ แต่ละปีแต่ละปีจะทำแบบนี้ ทุกปีทุกปีจะต้องมีการสูญเสีย ของแต่ละครอบครัวที่หมุนเวียนกันไป เป็นความเชื่อเป็นอันรู้กัน จนหมู่บ้านแห่งนี้ ใคร ที่มีเด็ก จะต้องเตรียมใจเอาไว้ ว่าจะต้องหมุนเวียนมาถึง ครอบครัวตัวเองสักวัน เป็นเช่นนี้จนนานนานนานมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ก่อนจะถึงวันบูชา เจ็ดวัน หัวหน้า หัวหน้าหมู่บ้านจะไปบอก ครอบครัวที่จะต้องนำลูก ไปบูชาให้เตรียมตัว ปีนี้ก็เช่นกันหมุนเวียนมาอีกหนึ่งปี มีครอบครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้เพิ่งสร้างครอบครัว เพิ่งแต่งงานเพิ่งอยู่กินกัน มีผัวเมียแล้วก็ลูก หนึ่งคน เหมือน เหมือนเวรเหมือนกรรมเหมือนอะไรก็ไม่รู้ ปีนี้หมุนเวียนมาถึงครอบครัวนี้ ก่อนจะถึง วันพิธีเจ็ดวัน หัวหน้าหมู่บ้านก็ได้ไปแจ้งกับครอบครัวนี้ว่า ถึง คิวของ ครอบครัวเจ้าแล้วนะ อีกเจ็ดวัน เจ้าจะต้องนำลูก ไปบูชายัน เมื่อสองผัวเมีย ได้ยินเช่นนั้น ก็เหมือนช็อกเหมือนล้มทั้งยืน รู้ ว่าหมู่บ้านตัวเองมีประเพณีแบบนี้ แต่ไม่คิด ว่าจะมาถึงครอบครัวของตัวเอง สร้างความโศกเศร้า เสียใจให้กับสองผัวเมีย ลูกของทั้งสองกำลังน่ารัก กำลังช่างเจรจา กำลังพูดเก่ง กำลังเรียกพ่อเรียกแม่ ทุกวันหลังจากรู้ว่าอีกเจ็ดวัน จะถึงวันที่จะต้องนำลูกไปบูชา คนเป็นเมีย กินไม่ได้นอนไม่หลับร้องห่มร้องไห้ค่ำคืน ไม่หลับไม่นอนมองดูลูกน้อย ของตัวเอง สุดแสนที่จะทรมานในหัวใจ คนเป็นผัว มองภาพเมียที่โศกเศร้าโศกาไม่เป็นอันกินอันนอน ด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวในหัวใจ ได้แต่ปลอบใจกันว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนที่ผ่านมาเขาก็คงเหมือนเรา นับวันนับวันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เด็กน้อยที่ไม่รู้เดียงสา ก็จะคุยเจรจากับพ่อกับแม่ทุกวันทุกวันสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับ คนที่ปนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างใหญ่หลวง ทุกคืนทุกคืนแม่ของเด็ก จะร้องห่มร้องไห้ ไม่เป็นอันทำอะไร มองลูกทุกครั้งเจ็บปวดในหัวใจ จนบางครั้ง อยากจะทำอะไร กับครอบครัวตัวเอง แต่ผัวก็ให้กำลังใจ ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันถึงเวลาถึงอะไรบุญกรรม ผัวก็จะคอยปลอบเมีย จนเหลือเวลาอีกสามวัน คนเป็นเมียก็เลยบอกผัวว่า เอาอย่างนี้ไหม เราพากันหนีไปเถอะ เราพาลูกหนีไปอยู่ในป่า หนีไปอยู่ในป่า หนีไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ หนีไปจากหมู่บ้านที่อะไรก็ไม่รู้ เมียชวน ผัวได้ฟังเช่นนั้นก็ครุ่นคิด แล้วก็คิดว่า ถ้าไป ถ้าหนีไป หมู่บ้านเราอยู่กลางป่ากลางเขากลางหุบป่า กลางหุบเขา มีแต่ป่าล้อมรอบ มีป่าดงดิบ เราหนีไป เราก็ตายอยู่ดี คนอื่นแต่ละปีแต่ละปีที่ผ่านมา เขาก็เหมือนเรา เขาก็คงทรมานเหมือนเรา สองผัวเมียกอดกันร้องไห้ ไม่รู้จะทำยังไง ก้มหน้ายอมรับชะตากรรม แล้ววันที่เจ็ด วันทำพิธีก็มาถึง หัวหน้าหมู่บ้านมาบอกให้คนเป็นพ่อพาลูกไปยังพิธี พิธีก็คือหอเจ้าปู่ ที่ชาวบ้านนับถือ ในวันพิธีจะมีชาวบ้านไปล้อมรอบทำพิธี คนเป็นพ่อจะต้องนำลูกไป ไปมอบ ไปส่งมอบให้ทำพิธี ณ ลานพิธี วันนั้นพ่อแบกลูกขึ้นหลัง ลูกก็จะคอยถามตลอดว่า พ่อจะพาหนูไปไหน จะพาหนูไปไหน คนเป็นแม่ทำใจไม่ได้ ไม่สามารถไปดูพิธีได้ ได้แต่ร้องห่มร้องไห้ เหมือนจะขาดใจ อยู่ที่บ้าน แต่ในที่สุด คนเป็นแม่ก็ตัดสินใจ ขอไปดูลูกเป็นครั้งสุดท้าย พ่อแบกลูกใส่หลัง ลูกก็หัวเราะยิ้มคิดว่าพ่อจะพาไปเที่ยวไปอะไร พ่อทั้งแบกลูก น้ำตาร่วงไปจนตลอดเส้นทางที่เดินไปยังพิธี พอมาถึงพิธีเริ่มขึ้น พิธีต่างๆเริ่มขึ้น กองไฟถูกสุมไว้อย่างลุกโชน เด็กน้อยมองกองไฟคอยถามพ่อตลอด ว่าเขามีไว้ทำอะไรพ่อ พ่อไม่ตอบ ได้แต่นั่งร้องไห้ เมื่อพิธีเสร็จสิ้น หัวหน้าหมู่บ้านให้คนเป็นพ่อนำลูกเข้าไป แต่ก่อนที่พ่อจะนำลูกเข้าไป ได้มีทาก ทากตัวหนึ่ง จับ จับที่ตาของพ่อ ลูกน้อยเห็นเช่นนั้น ก็กระโดดมาจับทากออกจากตาพ่อ พ่อได้เห็นเช่นนั้นก็กอดลูก แล้วก็ลุกขึ้น พร้อมกับวิ่งไปหยิบมีดของชาวบ้าน และก็ประกาศตรงนั้นว่า ไม่มีทาง ที่ข้าจะยอมให้ลูกข้าทำพิธีอีกแล้ว พิธีอันชั่วร้ายนี้ไม่สมควรจะมีอีกต่อไป กี่ครอบครัวที่ต้องมาสูญเสียกับพิธีความเชื่อแบบนี้ ข้าจะไม่มีวันยอมให้ลูกข้าต้องมาสังเวยในพิธีกรรมความเชื่อแบบนี้อีกต่อไป ใครเข้ามาข้าพร้อมสู้ พร้อมจะตาย พร้อมกับลูกของข้า พ่อของเด็กพร่ำพรรณนาถึงเรื่องราวที่ผ่านมาที่แต่ละครอบครัวต้องสูญเสียลูกแต่ละปีแต่ละปีจากการทำพิธีความเชื่อนี้ เมียได้เห็นเช่นนั้น ก็กระโดดเข้าไปกอดลูกกับผัว แล้วก็บอกว่าถ้าชาวบ้านคนไหนไม่พอใจ หรืออะไรยังไงก็ให้ฆ่าพวกเขา ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกซะ เขาไม่สามารถอยู่ได้ โดยที่ไม่มีลูก เมื่อชาวบ้านทุกคนได้ฟังสิ่งที่พ่อเด็กพร่ำพรรณนาต่างๆที่ผ่านมา ทุกคนก็ลุกฮือขึ้น และบอกว่า พิธีนี้สมควรที่จะยกเลิกไปได้แล้ว ต่อให้พวกเราจะเป็นจะตายจะอะไรจะเกิดขึ้น จะเกิดอาเพศเกิดภัยเกิดอะไรขึ้นต่างๆ เราจะยอมรับทั้งหมด ต่อไปจะต้องไม่มีพิธีนำเด็กมาสังเวยแบบนี้ เมื่อหัวหน้าหมู่บ้านได้เห็นเช่นนั้น ก็ยอมและประกาศกับทุกคนว่าจะไม่มีพิธีแบบนี้อีกต่อไป นับแต่นี้เป็นต้นไป นับแต่นั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านแห่งนี้ ก็ไม่มีพิธีนำเด็กไปสังเวย ไปเซ่นไหว้ แต่จะนำเป็นไก่ ไปทำพิธีแทนทุกปีทุกปี แล้วหมู่บ้านแห่งนั้นก็อยู่ด้วยความสงบร่มเย็น สืบมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักของพ่อของแม่ยิ่งใหญ่เสมอ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เกิดจากความกล้าของพ่อกล้าที่จะปกป้องลูกในวินาทีสุดท้าย นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแค่นี้ อาจจะเศร้านะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง มันคือนิทานนะคะแต่เป็นนิทานที่แม่ของแม่แหลมเล่าให้ฟังแม่แหลมเอามาดัดแปลง ดัดแปลงให้ให้ฟังเข้าใจง่ายๆแต่ภาษาภูไทยนะคะที่เล่าก็จะอีกแบบหนึ่งแต่คล้ายๆกัน ไม่ได้ไม่ได้ดัดแปลงเยอะ นะคะสำหรับคลิปนี้คลิปนิทานนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามและก็ให้กำลังใจสวัสดีค่ะ อย่าร้องไห้นะคะ